บิ๊กโจ๊กครับอดีตรองผบตรวันนี้เข้าประชุมคณะกรรมกรรมาธิการกฎหมายวุฒิตั้งคำถามกลางวงประชุมว่าการที่ท่านไตรรงค์ออกมาแถลงในวันนี้คือการดูถูกประชาชนประชาชนรู้ว่าอะไรเท็จอะไรจริง ถ้านายอนุทินนายกรัฐมนตรีไม่สั่งพลตำรวจกิตติรัตน์พันเพชรผบตรหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือสั่งให้ไปช่วยราชการนายกหนูนี่เล่นใหญ่ขึ้นนะครับต้องถูกดำเนินคดีฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่เพราะปล่อยให้คนไม่ทำงานยังนั่งอยู่ในตำแหน่ง นอกจากนี้บิ๊กโจ๊กยังมีการนัดแนะกับสื่อครับว่าสัปดาห์หน้า ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ จะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายตำแหน่งในองค์กรตำรวจที่นายอัจฉริยะนำข้อมูลมาให้ต่อกรรมาธิการหลังจากนี้ ขณะที่ทางท่านรองจเรครับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ก็ตอบกลับอีก ในฐานะที่เป็นรองจเรทำหน้าที่ตรวจสอบพฤติกรรมตำรวจที่ถูกร้องเรียนยืนยัน ยังไม่มีข้อมูล และหากจะดำเนินการตรวจสอบก็ได้จริงขอให้รอผบตรเป็นผู้สั่งการ ขณะเดียวกันครับ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยถ้าย้อนไปเนี่ย ท่านผบตรท่านกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ยเรียกท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดอันนี้ที่เป็นข่าวนะครับแล้วรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดมาประชุมด่วนเพื่อซักถาม ทุกคนยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายตำแหน่ง